Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะ สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สามสิบหกแล้วนะคะเป็นสัปดาห์ที่พิมพ์ยังคงนั่งอัดอยู่ที่บ้านเอาจริงๆเริ่มชินแล้วล่ะว่าเราจะต้องนั่งอัดสตาร์ราศีที่บ้านมันเป็นอีกบรรยากาศนึงจริงๆนะที่มันจะมีความมันไม่ใช่ห้องทำงานนะมันก็ชิลขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวพิมพ์จะกลับไปอัดที่ Salmon Podcast แล้วก็บรรยากาศเก่าๆก็จะกลับมาจริงๆคิดถึงทุกคนมากเลยอ่ะเพราะว่าไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่แล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นดวงของวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายนก็จะมีดาวย้ายทั้งหมดหนึ่งดวงนะคะก็คือดาวศุกร์ค่ะเมื่อวันก่อนดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนกันไปแล้วทำให้หลายๆราศีมีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้นจริงๆแล้วพิมมองว่าไม่ใช่แค่บางราศีนะที่ได้ผลดีจากดาวศุกร์ย้ายอ่ะเรามองว่าทุกราศีถึงแม้ว่าผลมันจะไม่ได้ส่งผลดีขนาดนั้นอ่ะแต่การที่ดาวศุกร์มันย้ายออกมาที่ราศีมิถุนแทนที่มันจะไปกระจุกอยู่ร่วมกับดาวอื่นๆในอีกหลายดวงในราศีพฤษภอ่ะมันส่งผลในแง่ของการเฮ้ยมันชัดเจนสักทีนึงถ้าได้ก็ได้แบบชัดเจนถ้าไม่ได้ก็มันชัดเจนว่าไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะความอึดอัดมันก็จะลดลงแต่คราวนี้ดาวศุกร์เขาย้ายไปอยู่ในราศีกรกฎปกติแล้วในทางโหราศาสตร์ไทยอ่ะราศีกรกฎเป็นราศีที่เมื่อดาวศุกร์ไปอยู่แล้วเขาจะได้เหมือนเป็นตำแหน่งพิเศษเป็นตำแหน่งที่เราเรียกว่าราชาโชคนะคะสำหรับราชาโชคเนี่ยในหนังสือเขาจะบอกว่าเป็นที่นิยมชมชอบมันจะมีสองตำแหน่งด้วยกันที่เป็นโชคแบบนี้ค่ะก็คือราชาโชคกับเทวีโชคในหนังสือเขาไม่ได้แบ่งหมวดนะว่าเป็นที่นิยมชมชอบสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายแต่เท่าที่พิมพ์สังเกตเพื่อนๆพิมพ์คนที่มีราชาโชคจะเป็นคนที่ถูกนิยมในคนหมู่มากเลยโดยเฉพาะผู้ชายยิ่งผู้หญิงมีราชาโชคในดวงเกิดเนี่ยก็จะเป็นสวย popular เป็นคนที่ใครเห็นโดยเฉพาะผู้ชายแล้วก็ชอบในขณะที่ถ้าพิมพ์มีเพื่อนเป็นผู้ชายนะพิมพ์เห็นเขามีดาวเทวีโชคเนี่ยพอไปสืบหรือว่าไปใกล้ชิดลึกๆเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเขามีแม่ยกตลอดเลยอ่ะเขาเป็นแบบนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ดาวราชาโชคอ่ะก็คือดาวศุกร์ราชาโชคแล้วมันไปเจอดาวอังคารที่เขารักกันด้วยนะดาวศุกร์ในตำแหน่งราศีกรกฎจะทำให้เรามีคนเข้ามาสนิทสนมมากขึ้นหรือว่ามีสังคมใหม่ๆแต่ว่าถ้ามองไปที่ฝั่งตรงข้ามของดาวศุกร์กับดาวอังคารที่เขาอยู่กันตอนนี้นะมันจะมีดาวเสาร์อยู่ด้วยค่ะปกติดาวเสาร์เขาเจอคนที่ผูกใจยากมากเลยอ่ะคือเหมือนว่าชีวิตเขาเนี่ยคบกันอยู่คนเดียวกับราหูนะคะที่เป็นดวงที่คบกันแล้วเจอกันแล้วมันดีแต่ว่าเมื่อดาวอื่นๆไปเจอมันจะส่งผลในแง่ร้ายมากกว่า อย่างดาวศุกร์เจอดาวเสาร์บางครั้งมันก็จะแปลว่าความรักมันถูกจำกัดกรอบเอาไว้ทรมานอกหักก็ได้นะเสียใจก็ได้หรือว่าไปเจอกับความรักไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะเช่นไปเจอกับคนที่ชอบกันกับเรามากแต่ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้ได้ดาวเสาร์อ่ะเขาก็ไม่ได้เจอกับดาวศุกร์อย่างเดียวในช่วงนี้เขาก็เจอกับดาวอังคารด้วยซึ่งดาวอังคารย้ายมาอยู่ช่องราศีกรกฎพักนึงแล้วนะคะก็ทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาได้ง่ายงานการอะไรที่เราทำอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงดาวอังคารเวลาเจอกับดาวเสาร์อะไรที่อยู่ในเชิงโครงสร้างอ่ะมันเปลี่ยนไปเรามองว่าข่าวสำหรับในช่วงนี้นะประมาณสองเดือนนี้แล้วโดยเฉพาะช่วงประมาณเดือนมิถุนายนแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปเราน่าจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการเงินที่มันไม่ค่อยดีเช่นมันไม่สามารถเอาเงินออกมาใช้จ่ายได้ชัดเจนมีโอกาสที่ประเทศหรือภาพรวมมันจะมีหนี้มีสินเยอะกว่าเดิมนะคะส่วนเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์พิมมองว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เช่นมีความรักเกิดขึ้นใหม่ได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็ความรักเก่าๆอ่ะก็ยังทุลักทุเลเหมือนกับว่าต้องระวังเรื่องรักสามเศร้ามือที่สามถึงแม้ว่าเราไม่ใช่คนเจ้าชู้นะอะไรแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้เช่นมีรักสามเศร้าโอเคชอบกับคนใหม่มากแต่ว่าก็ต้องอกหักอยู่ดีเพราะว่าเราคบกับเขาไม่ได้หรือถ้าสมมติว่าพื้นดวงของคนรักของเราไม่แข็งแรงก็อาจจะแปลว่าเราไปเลิกกับคนเก่ามาเพื่อที่จะคบคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันไม่ค่อยน่ารักนะคะภาพรวมเนี่ยมันเหมือนเป็น hate love relationship อะทั้งรักทั้งเกลียดหรือว่าทั้งรักทั้งทุกข์ไปในเวลาเดียวกันอันนี้ก็พูดถึงดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวอังคารรวมๆกันไปนะคะมันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ถามว่าสัปดาห์นี้มันเป็นสัปดาห์ที่ต้องระมัดระวังอะไรบ้างพิมมองว่าทุกเรื่องเลยนะมันน่ากลัวจริงๆทีนี้นอกจากเรื่องที่พิมพ์พูดไปช่วงนี้พิมพ์สนใจเรื่องการลงทุนทุกคนเพราะว่าลองเอาโหราศาสตร์เนี่ยมานั่งดูเทียบกับ Bitcoin แล้วก็เลยจะพูดเรื่องนี้บ้างในสตาร์ราศีสำหรับใครที่ชอบนะคะคอมเมนต์กันมาได้หรือว่ามาแสดงความคิดเห็นกันได้อารัมภบทอาจจะยาวหน่อยเพราะว่าเพิ่งไปเจอเรื่องใหม่ๆมาอยากจะเล่าให้ฟังโอเคสำหรับเรื่องการลงทุนหรือว่าเรื่อง Bitcoin การที่ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในราศีนั้นน่ะมันก็ส่งผลแหละเพราะว่าจริงๆแล้วดาวศุกร์อ่ะมันเป็นการพูดถึงเรื่องการเงินแต่ว่าดาวที่มันเกี่ยวกับคริปโตจริงๆพิมมองว่ามันเป็นเรื่องอื่นมากกว่าเช่นดาวพุธซึ่งดาวพุธอ่ะจะย้ายในวันที่สองกรกฎาคมเข้ามาสู่ราศีที่มันทำให้ดาวพุธแข็งแรงแต่ว่ามันก็ไม่น่าไว้ใจเลยเพราะว่าสาเหตุมันมาจากช่วงสัปดาห์นี้นะโดยเฉพาะสิ้นสัปดาห์เลยก็คือประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนน่ะมันเป็นจังหวะที่ดาวเสาร์กับดาวอังคารแล้วก็ดาวจันทร์สามอันเนี้ยสำคัญมากนะคะบิตคอยน์หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับการทุบอ่ะมันทำมุมกันหนักมากๆนะคะโครงสร้างอะไรที่มันมีอยู่ในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะมันอาจจะพังทลายไปหรือมันไม่สามารถใช้งานได้แล้วในช่วงหลังจากนี้ ทำอะไรมันก็ติดเพดานหรือมันไปไกลกว่านี้ไม่ได้นะคะจริงๆมันค่อนข้างน่ากลัวมากในช่วงนี้จริงๆพิมมองว่ามิถุนากรกฎายังคงน่ากลัวอยู่นะคะตราบใดที่ดาวอังคารยังไม่ย้ายเพราะว่าดาวอังคารกับดาวเสาร์เวลาเจอกันถ้ามองในแง่อุตสาหกรรมภาพรวมใหญ่ๆนะมันเหมือนยกเลิกอุตสาหกรรมนี้มีการปิดบริษัทออกมาประกาศว่าเราเจ๊งแล้วหรือถ้าสมมติว่ามองในกราฟพิมก็จะเห็นว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเรามองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเราตี trend line กันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกราฟอันนี้มันยังใช้ได้อีกหรือเปล่าอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะจากดาวอังคารและดาวเสาร์มาร่วมกับดาวศุกร์ที่แปลว่าการเงินนะเราพูดถึงการเงินภาพรวมของโลกอ่ะมันขยับไม่ได้มากๆเลยในช่วงนี้นะคะยังไงก็ตามอยากให้ระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะใครเล่น บี ที ซี ช่วงนี้พิมก็จ้อง บี ที ซี อยู่พิมก็จะมอนิเตอร์เป็นพิเศษวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือสิ้นสัปดาห์จะเป็นวันที่ค่อนข้างน่ากลัวมากโดยเฉพาะประมาณสี่โมงเป็นต้นไปนะคะฝากทุกคนไปเฝ้ามองกันหน่อยนึงถ้ามี feedback อะไรมาเล่าให้ฟังด้วยเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอเคพูดถึง บี ที ซี พิมพ์ว่ายังคงต้องรอดูกันถัดไปเดือนสองเดือนเลยอะให้พ้นกรกฎาไปแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีดีกว่าอันนี้คือภาพรวมคร่าวๆนะคะของสิ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้โอเคเรามาเริ่มดูดวงกันเลยดีกว่านะคะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะเรื่องเกี่ยวกับการงานก็จะต้องดูที่ดาวศุกร์โดยตรงซึ่งดาวศุกร์ในเดือนนี้ค่ะไม่ค่อยดีกับราศีสิงห์สักเท่าไหร่นะคะก็จะทำให้ราศีสิงห์มีการปรับเปลี่ยนแผนกปรับเปลี่ยนงานเกิดขึ้นได้ใครที่เหมือนอยู่ในบริษัทที่ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่อ่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษว่าเขาจะเอายังไงวะอะไรประมาณนี้นะคะอย่างน้อยที่สุดนะคะก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตึกหรือว่าตอนแรกเนี่ยทำงานที่บริษัทก็จะปรับมาทำงานที่บ้านแทนหรือถ้าทำงานที่บ้านอยู่แล้วก็ปรับกลับไปเปลี่ยนไปทำที่บริษัทอะไรประมาณนั้นนะคะอย่างน้อยที่สุดคือเรื่องนี้นะแต่ว่าอย่างมากที่สุดมันก็ไปได้ไกลถึงเฮ้ยยุบแผนกเปลี่ยนที่ทำงานเลยแหละอะไรประมาณนั้นนะคะส่วนเรื่องการเงินนะคะก็คือต้องรอดาวพุธดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสำคัญของราศีสิงห์เพราะว่าราศีสิงห์เนี่ยมีดาวการเงินสองช่องทั้งสองช่องอ่ะเป็นดาวพุธหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดาวพุธเสียดวงเดียวก็คือเงินหายไปหมดนะคะซึ่งดาวพุธเนี่ยจะดีขึ้นในวันที่สองกรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะใครที่กำลังรอใครมาเซ็นสัญญาโอนเงินให้นะคะเช็คเคลียร์นะคะหรือว่าวางบิลยังไม่ได้เงินสักทีก็จะได้ในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่อย่างน้อยการเงินก็ดีอะนะโล่งขึ้นมาได้เรื่องนึงนะคะในขณะที่เรื่องอื่นๆก็ยังไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ทีนี้มันมี combination บางอย่างที่น่าสนใจค่ะก็คือหนึ่งดาวการงานนะคะเสียในช่วงนี้ข้อที่สองมีเกณฑ์ได้เงินมาในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะคะก็ทุกๆครั้งที่พิมพ์อ่านเอ่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้นะมันก็จะเป็นประมาณว่าเอ๊ะบริษัทจะปิดหรือเปล่าหรือว่าเป็นช่วงที่เราย้ายแผนกหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องสถานที่พอดีพร้อมกับขึ้นเงินเดือนหรือว่าได้โบนัสนะคะถ้าสมมติว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ได้โบนัสอาจจะเป็นเรื่องนั้นก็ได้ส่วนเรื่องความรักของราศีสิงห์นะคะจริงๆภาพรวมเนี่ยพิมพ์พูดไว้นะว่าราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะมีแฟนด้วยความที่ดาวพฤหัสย้ายมาอยู่ในช่องที่เกี่ยวกับคนรักนะคะแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยมันไม่ใช่จังหวะที่ดีแล้วนะคะดาวพฤหัสก็เดินผิดปกติไปแล้ว ดาวประจำตัวนะคะก็โอเคมันก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นแหละแต่ว่าดาวศุกร์มันก็ไม่ดีนะคะดาวศุกร์นี่คือดาวความรักของทุกคนเราก็เลยมองว่าช่วงนี้คุยกับใครก็อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ระวังว่าคนคุยอ่ะจะห่างจากเราไปนะคะหรือว่าอยู่ๆตื่นขึ้นมาฉันไม่รู้สึกกับเธอแล้วในแง่ตรงกันข้ามกันก็อาจจะแปลว่าคนที่คุยกับเราอ่ะตื่นเช้าขึ้นมาวันนึงแล้วเมื่อวานยังรู้สึกเยอะอยู่เลยวันนี้ตื่นมาว่างเปล่าอ่ะก็เป็นแบบนั้นได้นะคะเฮ้ยอันนี้เป็นคำถามที่แบบว่าคนชอบถามเรามากนะเขายังรู้สึกกับเราไหมทำไมอยู่ๆเขาถึงไม่รู้สึกซึ่งมันมีจริงๆนะจากเคสดูดวงที่ผ่านมาที่ตื่นเช้าขึ้นมาเป็น summer ก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราแล้วอะไรประมาณนี้ ต่อมานะคะคนมีแฟนแล้วนะคะช่วงนี้ก็คือมันจะห่างเหินประมาณนึงนะคะต้องรอดาวศุกร์เนี่ยย้ายอีกรอบนึงประมาณหนึ่งเดือนนะคะความรักที่จืดจางในช่วงนี้ก็จะหายไปแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวัดใจกันนะคะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์กันไปนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ